วันนี้ก็เป็นวันที่3นะครับที่เราอยู่ในเมืองดานังนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ ไป รู้จักร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ ที่ เป็นร้านที่ชื่อดังนะครับแล้วก็อร่อยนะครับ นั่นก็คือร้านบ๋านแซ่วบ่าเหยืองนะครับผม อันนี้เราก็ออกจากโรงแรมนะครับ แล้วก็ตามแผนที่ไปเลยนะครับผม ร้านบ๋านแซ่วบ่าเหยืองนะครับ ก็เลยจากสะพานมังกรไปนะครับก็ประมาณกิโลกว่าๆนิดนึงนะครับผม อันนี้เราก็ เดินไปนะครับ เพราะว่ารถเมล์ที่นี่นะครับช้ามากนะครับเพราะว่า รอคันหนึ่งก็ประมาณ 20-25 นาทีนะครับ เขามาตามเวลานะครับแต่ว่าแต่ละคันเนี่ยระยะห่างจะช้ามากครับ เราก็เลยเดินเอา ทางถนนทางม้าลายหน่อย ที่ดานังนะครับการจราจรก็ไม่คับคั่งเหมือนโฮจิมินห์นะครับ แล้วก็เสียงแตรก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนโฮจิมินห์นะครับ เพราะว่าโฮจิมินห์นี่ติดอันดับหนึ่งนะครับที่มอเตอร์ไซค์เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าตามสถิติที่เขาสำรวจมานะครับ มอเตอร์ไซค์ ในโฮจิมินห์นะครับ ประมาณ 500,000 คันนะครับ การบีบแตรก็เลยปิ้นๆกันทั้งวันทั่วโฮจิมินห์เลยนะครับ อันนี้เราก็ถึงซอยแล้วนะครับเราก็เลี้ยวเข้าซอยเลยนะครับผม อันนี้ก็ซอย บ๋านแซ่วบ่าเหยืองนะครับ ก็จะมีป้ายเล็กๆนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ร้านบ๋านแซ่วบ่าเหยืองนะครับก็จะอยู่สุดซอยนะครับอันนี้เราก็เดินเข้าซอยนะครับสุดเลยนะครับ ตามทางเดินนะครับก็จะมีร้านขายของขายขนมของฝากนะครับ ก็เลือกชมดูได้นะครับสามารถซื้อไปเป็นของฝากได้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับร้านขนมแถวนี้ก็จะอยู่ได้เพราะร้านบ๋านแซ่วบ่าเหยืองนะครับเพราะร้านบ่าเหยืองเนี่ยจะเป็นร้านชื่อดังนะครับ ใครที่มาดานังนะครับก็ต้องมากินนะครับ แล้วก็พวกทัวร์เกาหลีนะครับส่วนใหญ่ก็จะพามาลงที่ร้านนี้นะครับ แล้วก็ร้านของฝากก็เลยขายดีนะครับ
Sao nói hết nhân viên chỉ coi này vậy?
ถึงแล้วครับร้านบ๋านแซ่วบ่าเหยืองนะครับสุดซอยพอดีเลยครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาที่นั่งนะครับผม อันนี้พนักงานเอาเมนูมาให้เรานะครับ เราก็สั่งเลยนะครับ
บ๋านแซ่ว น้ำลุก This is a ball. No, I don't eat ball. Okay. Orange juice.
ครับเราก็สั่งบ๋านแซ่วนะครับ1จานนะครับแล้วก็แหนมหลู5ไม้นะครับ แล้วก็เราก็ถามนะครับว่าขนมจีนนะครับที่อยู่ในรูปนะครับมันเป็นเนื้อหรือเปล่าเพราะผมไม่ทานเนื้อ เขาก็เลยบอกว่าเป็นเนื้อนะครับเราก็สั่งแค่นี้แล้วก็ สั่งน้ำส้มนะครับ1ขวดเล็กนะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับคล้ายๆน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะบ้านเราเลยนะครับ ก็ข้นๆนะครับแล้วรสถั่ว จะมีมะละกอนะครับมีกล้วยดิบ มีแตงกวานะครับ แล้วก็มีผัก ผักนี้เติมได้ตลอดนะครับ เพราะที่คนเวียดนามที่นี่ก็ชอบกินผัก แล้วก็มีแผ่นแป้งนะครับแผ่นแป้งจะไม่เหมือนของไทยนะจะเป็นบางๆแล้วก็จะเป็นแหนมหลุนะครับ ที่เราสั่งมาแหนมหลุนี่ก็ ไม้ละ 5,000 ด่องแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ของเขาก็จะมีน้ำพริกผัดเป็นพริกเผานะครับ ผัด เพื่อสำหรับไว้เติมกับน้ำจิ้มนะครับ อันนี้บ๋านแซ่วเราก็ได้แล้วนะครับ บ๋านแซ่วก็จะทำเป็น วงกลมเล็กๆนะครับเหมือน ตัวทำ ขนมถังแตกบ้านเรานะครับแต่ตื้นกว่านะครับ บ๋านแซ่วนะครับก็จะเป็นแผ่นกลมๆนะครับ อันนี้จานหนึ่งก็จะมีอยู่4ชิ้นนะครับ4ชิ้นก็จะตัดครึ่งเป็น8ชิ้นนะครับ ราคาสำหรับบ๋านแซ่วจานนี้ก็จะมาประมาณ 55,000 นะครับ แล้วก็แหนมโหลดไม้ละ 5,000 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนู บ๋านแซ่วกับแหนมหลูนะครับ ที่เราสั่งมา สำหรับน้ำจิ้มถ้วยนี้นะครับแล้วก็ใส่น้ำพริกเผามาแล้วนะครับ ก็จิ้มได้เลยนะครับลองชิมกันเลยนะครับผม อร่อยอร่อย ครับวิธีกินนะครับเราก็เอาแป้งบางๆตัวนี้นะครับแยกเป็นแผ่นๆนะครับ แล้วก็ใส่แตงกวานะครับ ใส่มะละกอนะครับ แล้วก็ เราจะใส่แหนมลุหรือว่าบ๋านแซ่วเราก็เลือกเอานะครับ แล้วก็พันนะครับ พันแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มนะครับ แต่พันต้องพันแน่นๆนะครับถ้าไม่งั้นพันไม่แน่นพอจิ้มน้ำจิ้มแล้วมันจะหลุด ก็สมคำล่ำลือนะครับรสชาติอร่อยมากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านดังนะครับ สำหรับร้านบ๋านแซ่วบ่าเหยืองนะครับ ก็ เพื่อนๆที่มาดานังก็มาลองๆกันได้นะครับ ร้านนี้นะครับไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้ามาดานังนะครับ ครับพออิ่มแล้วนะครับ เราก็เรียกเช็คบิลนะครับ ก็บ๋านแซ่วจานหนึ่งก็อยู่ที่ 55,000นะครับ แหนมรวมไม้ละ 5,000 เราสั่งแค่ 5 ไม้นะครับ ก็ตกที่เป็น 25,000นะครับ ค่าน้ำส้มก็ขวดละ 16,000นะครับผม ก็รวมทั้งหมดก็จะประมาณ 96,000นะครับ เรทที่ผมแลกไปก็จะเป็นประมาณ 1.45 นะครับ ก็คิดเป็นเงินไทยก็ 140 บาท ก็ถือว่าถูกนะครับ แล้วก็อิ่มอร่อยด้วยนะครับผม ใครสนใจก็ลอง ตามมาได้นะครับ ลองมาชิมดูนะครับผม นี่เราก็เดินออกจากซอยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะนั่งแท็กซี่นะครับ ไปที่ วัด จัวลินอึ้งนะครับ หรือวัดเจ้าแม่กวนอิมนะครับผม ยังไงก็ ติดตามต่อ EP หน้านะครับ เดี๋ยว EP หน้าเราก็จะไปเที่ยววัดจัวหลินอึงนะครับ แล้วก็หาดมีเคนะครับ ก็ติดตามชมกันได้นะครับผม
Okay.